สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวปลากัดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการเป่าอาร์ทีเมียนะครับ ให้ลูกปลา คอกบีของผมนะครับ มันตัวใหญ่แล้วเนาะ มันได้สักประมาณสักห้าวันละ มันกินอาร์ทีเมียได้แล้วครับ มันตัวใหญ่ละ ก็จะมาเป่าอาร์ทีเมียให้มันกินนะครับ อุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับเนาะ อาจจะเห็นจากหลายๆคลิปใน YouTube ละ มันก็มีเกือบทุกช่องนั่นแหละที่เขาทำ อ่ะ แต่ก็วันนี้ก็จะมา ทำให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ เรามาทำไปด้วยกัน ก็ จะมี อันนี้นะครับ เกลือ เกลือเม็ดนะครับ อ่า เกลือแกงไม่ได้นะ ใช้เกลือแกงไม่ได้นะ แล้วก็นี่เลยสำคัญเลยพระเอกของเราเลย ไข่อาร์ทีเมียนะครับ อันนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะ ไม่ได้โฆษณาให้ให้เขานะ แต่เท่าที่ใช้มายี่ห้อนี้ฟักดี เปอร์เซ็นต์ฟักดีที่สุดแล้วครับ อืม ผมใช้มา ปีกว่าละ ยี่ห้อนี้ดีสุดละ ตัวนี้เนี่ย ใครที่คิดว่าจะเลี้ยงปลานะครับ จะเลี้ยงปลาอย่างจริงจังเนี่ย แนะนำให้ซื้อมาเป็นกระป๋องเลยนะ เก็บได้เป็นปีนะ ผมซื้อได้ ได้ปีกว่าแล้วนะ ใช้ยังไม่หมดเลยนะ ผมเลี้ยงปลาก็ไม่ไม่มากนะ ครั้งละประมาณ สี่ห้า คอกอย่างเงี้ย มันเลี้ยงได้สบายเลย เพราะว่าเราใช้อนุบาลแค่ลูกปลาช่วง อ่า สี่ห้าวันถึงสิบวันแค่นั้นเองครับ อ่า ถ้าลูกปลากินไรแดงได้แล้ว เราก็ ไม่ได้เป่าแล้วนะครับ ก็จะใช้ใช้ใช้น้อยอยู่ ถ้าใครเลี้ยงประมาณเนี้ย สี่ห้าคอแนะนำให้ซื้อเป็นกระป๋องเลยนะ คุ้มนะ กระป๋องนึงก็พันเจ็ดพันแปดเนี่ยฮะ ผมจำไม่ได้ละ แต่ว่ามันใช้ได้ดีครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะ ถ้าเรา เนี่ยผมจะเจาะรูไว้ เพราะมันกลับด้านเนาะ ผมจะเจาะรูไว้สองด้านนะครับ เหมือน เหมือน เหมือนเราเจาะนมข้นน่ะ <laughs> นมที่เขาใส่โรตีอะนะ เออ แล้วก็เราก็เท เวลาจะใช้เราก็เทหน่อยนึง เทนิดๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ไปไว้ใน ในตู้เย็น ในช่อง ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใส่ ช่องฟิตนะ ไอ้ช่องข้างล่างก็พอนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาเป็นน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำสะอาดปลอดคลอรีนนะ ใครที่ใช้น้ำประปาก็ต้องพักคลอรีนสักคืนหรือสองคืนนะ สองคืนดีกว่านะครับ แล้วก็ใครที่ใช้น้ำบาดาลก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นน้ำสะอาด แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ในการฟัก ก็เป็นขวดน้ำเปล่านะครับ หรือใครจะใช้ขวดน้ำอัดลมก็ได้ แล้วก็ใช้สายออกเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น วาล์วปรับระดับออกนะครับ อ่า แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมนะครับ เจาะตรงฝาขวดน้ำอัดลม แล้วก็เอาตัวเนี้ย ตัว วาล์วปรับระดับออกเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ มันจะแน่นเลยนะครับ เวลาเจาะก็อย่าเจาะรูใหญ่นะ เจาะรูเล็กๆนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย มันก็จะแน่นนะฮะ อ่า แล้วก็ตัดก้นนะครับ ตัดก้นเป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็ จะมาทำนะฮะ โอเคนะครับ เรามาเติมน้ำไปนะครับ เติมน้ำไปประมาณลิตรหนึ่งนะครับ ลิตรหนึ่งก็อันนี้ขวดเป็นขวด หนึ่งจุดห้า เนาะ แล้วก็เติมสองในสามประมาณนี้ ไม่เห็นระดับน้ำนะ แต่ก็อยู่ประมาณนี้ฮะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือเม็ดเข้าไปเลยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องคนก็ได้ เดี๋ยวให้ออกมันเป่าเองนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่อาร์ติเมียไปครับ อันนี้ผมจะให้สามคอกนะครับ อ่ะ เริ่มหมดละ สามคอกก็นะครับ ต่อครั้งก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวฟักเป็นตัวมาแล้วเยอะมากนะครับ แค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็คนๆนิดนึงให้ไข่มันเข้ากับน้ำนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปใส่ออกแค่นั้นแหละครับ ง่ายๆ แค่นี้ เป่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันก็จะฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สองอัน สองอันเนาะ ใช้เช้ากับเย็นเนี่ย ผมให้เช้ากับเย็นก็จะมีอันนี้ ผมให้ตอนเช้านี้ พรุ่งนี้เช้าก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่า พรุ่งนี้เช้ามันจะฟักเป็นตัวแล้วก็จะใช้ได้เลย ส่วนอีกอันนึงก็อีกขวดหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนะครับ ผมค่อยทำตอนตอนเย็น ก็จะไปเปิดใช้อีกทีของเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ อ่า ก็จะให้ให้อาร์ทีเมียเนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ อ่า ลูกปลาก็จะได้กินอิ่มนะครับ จะได้โตไว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไปเป่าเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เป่าออกง่ายๆบ้านๆของผมเลยนะครับ เนี่ยจะมีสองอัน โอเค อย่างนี้นะครับ อันนึงไว้ใช้เช้า อันนึงไว้ใช้เย็นนะครับ แล้วก็ปรับระดับออก ให้มันเป่าให้ไข่มันวิ่งตลอดนะครับ อย่าให้ไข่มันนอนก้นนะ ถ้าไอ้ที่นอนก้นมันจะไม่ฟักเอานะครับ อ่า อย่าแรงเกินด้วยนะครับ ถ้าแรงเกินมันก็ไข่มันก็กระเด็นนะ <laughs> นี่ฮะ โอเค ประมาณนี้ ก็ไว้ในในร่มครับ ไม่ต้องไว้กลางแดดก็ได้ครับ ไว้ในร่ม ไม่ต้องไว้ในที่มืดนะครับ ไว้ประมาณนี้ฮะ ไว้ในร่ม ไม่ให้โดนแดดเต็มๆก็พอละ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาให้อาหาร เรามาเก็บอาร์ทีเมียให้ลูกปลากันนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเก็บอาร์ทีเมียไปให้ลูกปลากินนะครับ เราจะเปลี่ยนจากพารามีเซียมมาเป็นอาร์ทีเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทั้งสามคอกเนาะ ตัวเล็กคอก C D ข้อ B ข้อ C แล้วก็ข้อ D นะครับ สามคอกหลังนะครับ อ่า เราจะเปลี่ยนมาใช้อาร์ทีเมียทั้งหมดแล้วนะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ผมเก็บอันนี้ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่าย ตอนเย็นนี้ก็เลยมาเก็บอันนี้นะครับเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ ปิดวางไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะประมาณสัก ห้านาทีอ่ะ อ่าห้านาทีให้ไข่มันลอยบนผิวเนาะแล้วก็ตัว ตัวอาร์ทีเมียที่ฟักแล้วเนี่ยมันก็จะมาออกันข้างล่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเปิดวาล์ว เปิดวาล์วนะครับซ้าย เปิดวาล์วนะครับ อ่า อ่าแล้วก็นี่เป็นปลายสายมันปลายสายมันนะครับอ่า เสร็จแล้วก็จะใส่ในที่กรองของเรา ผ้ากรองก็เป็นผ้าแบบทึบนะครับแบบเสื้อเนื้อผ้าแบบ แบบเสื้อนักเรียนอย่างเงี้ยครับเสื้อผ้านักเรียนเนี่ยเสื้อนักเรียนเนี่ย กำลังดีเลย เนี่ยแต่ต้องรอสักพักก่อนนะครับเราค่อยมากรองนะครับ อ่านี่เรารอแป๊บหนึ่ง อ่าระหว่างนี้เราไปแอบส่องลูกปลาก่อนนะครับ อ่านี่ครับลูกปลา ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับอืมเยอะจริงๆนะครับ อยู่ทุกพื้นที่ครับใน กล่องโฟมเนี่ยครับ อาจจะมีร่วงไปบางส่วนนะธรรมดานะครับจะไม่ร่วงเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ นะครับ อยู่เยอะเยอะเหมือนกัน ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ คอกซี คอกดี คอกนี้รู้สึกจะร่วงไปเยอะเหมือนกันนะครับ อืมแต่ก็ยังเยอะนั่นแหละครับเยอะครับ วันแรกที่ออกจากวอร์ดเนี่ยคือสูสีกันเลยนะสองคอกนี้ แต่วันนี้เนี่ยสังเกตแล้วคอกนี้มันบางตาไปหน่อยเลยนะครับ แต่ก็ยังเยอะนะครับยังเยอะครับอันนี้ยังห้าร้อยห้าหกร้อยได้ครับ ลูกปลามันตัวเล็กเนาะมันมองไม่ค่อยเห็น อ่าวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ มาเป็นอาร์ทีเมียทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากที่ว่า มันออกจากวอร์ดวันที่ สี่เออห้าเนาะ อันนี้วันที่เก้าแล้วนะครับก็สี่วันแล้วเราให้อาร์ทีอ่าพารามีเซียมมาได้สี่วันแล้วครับลูกปลามันตัวใหญ่ละ เราต้องเปลี่ยนมาให้ อา อาร์ทีเมียนะครับที่ว่ามีตัว ลำตัวอาร์ทีเมียมันจะใหญ่ขึ้นมานะครับลูกปลาจะได้กินอิ่มนะฮะ จะได้เพียงพอนะครับลูกปลาจะได้โตดีนะครับ โอเค นี่ คอกนี้นี่ตัวใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ ยังไม่ใหญ่มาก อ่าจะเอาพอกปลาออกเมื่อไหร่นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่เลยนะครับ ห้าวันเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวันอันนี้แล้วแต่เราแล้วแต่เราสะดวกเลย ผมเนี่ย เดี๋ยวสัก วันสองวันนี้ผมก็เอาคอกปลาออกแล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นคอกสองคอกข้างล่างนี่ที่ว่าตัวใหญ่ตัวเยอะ ได้จำนวนเยอะด้วยนะครับผมจะเปลี่ยนไปใส่ กระมังใหญ่แล้วนะครับกลัวมันแออัดนะ แต่ถ้ามันไม่เยอะมากนะครับถ้าประมาณสัก สามสี่ร้อยตัวเนี่ยผมก็จะเลี้ยงไว้ในนี้ครับให้มันกินอาร์ทีเมียให้มันกินลูกไรได้แล้วนะครับอายุสักสิบวันเนี่ยครับ สิบวันแล้วให้มันกินลูกไรได้แล้วนะครับเราค่อย เอาไปไว้ในที่กระมังใหญ่นะครับ เพราะว่าสิบวันแล้วลูกปลามันว่ายน้ำเก่งละมัน วิ่งไล่ตัว ลายแดงได้ละแต่ตอนนี้มันตัวเล็กนะครับมันยังวิ่งไล่ตัวลายแดงยังไม่ค่อยก็ กินได้อยู่แหละครับแต่ว่ามันยัง ว่ายน้ำยังไม่ค่อยเก่งนะครับมันไล่ตัว ไล่กินตัวลายแดงยังไม่ได้เท่าไหร่นะ โอเค ปกติเนี่ยถ้าลูกปลาไม่เยอะมากผมก็จะไว้ในนี้แหละจนสิบวันนะครับจนมันกินลูกลายได้แล้วนะครับจนมันกินลายแดงได้แล้วเนี่ยผมถึงจะย้ายไปอยู่คอกใหญ่นะ กระมังใหญ่นะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะอันนี้จะเป็นวิธีผมผมจะอนุบาลในนี้ก่อนนะครับในนี้ก่อนให้ ประมาณสิบวันแล้วผมค่อยย้าย อย่างส่วนใหญ่เลยเขาก็จะ ออกมา สองสาม วันเอาพ่อ ก็ย้ายไปอยู่กระมังใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับอันนี้ก็ดีครับแต่ผมสะดวกแบบนี้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ อาร์ทีเมียมาให้พวกนี้เลยนะครับ ครับนี่ครับ ตัวอาร์ทีเมียมันจะนอนก้นอย่างนี้นะครับจะมีไข่ บางส่วนที่ว่ามัน ไม่ฟักหรือว่าเปลือกไข่นะครับมันจะนอนก้นด้วยนะครับไม่เป็นไรนะนี่ครับตัว อาร์ทีเมียตัวนี้ลูกปลากำลังกินพอดีเลยนะครับไม่ใหญ่มากนะครับตัวเล็ก สีส้มๆนะครับเอาส้มๆเนาะ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีนะครับที่กรอง อ่าแล้วก็ถ้วยไว้สำหรับใส่นะครับแล้วก็น้ำสะอาดปราศจากคลอรีนนะครับ ทีนี้เราก็ เปิดวาล์วใส่เลย เปิดวาล์วมาเลย นี่ครับ เราก็รอไปนะครับ ปล่อยมาจนน้ำหมดนะฮะ นะครับ ใกล้หมดละ ลงมาหมดแล้วนะครับ เอ ข้างบนนี้ก็ยังมีตัวอาร์ทีเมียอยู่นะครับ เนี่ย นี่ครับหมดเกลี้ยง รอแป๊บหนึ่งให้น้ำมัน แห้งไปนะครับนี่ครับ ได้เยอะมากนะครับฟักได้ดีมาก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย ผมเก็บวันนี้ทำใหม่แล้วพรุ่งนี้เวลานี้ก็ เก็บได้เหมือนได้แล้วเหมือนกันนะครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนั้น นี่ครับ ถ้าไข่อะไรไข่อาร์ทีเมีย เท่าที่ผมตักให้ดูนะครับมันก็ได้ นะครับ อาร์ทีเมียประมาณนี้ก็ให้ลูกปลาเราได้สบายเลยนะครับสามคอกเนี่ยได้สบายเลย เยอะมากครับเหลือเฟือนะครับเนี่ย เราเอาใช้ช้อนตักเลยนะครับ ตักแบบนี้ไปเลยนี่ครับโอ้ได้เยอะ ฟักดีมากนะครับเยอะมากสามคอกนี่สบายลูกปลากินไม่หมดด้วยฮะเนี่ย เราก็ใส่ในไปในน้ำนี่เลยครับใส่ไปเลย อันนี้เป็นเป็นเปลือกไข่บางส่วนไม่เอาทิ้ง ทิ้งครับ เพราะว่าเราตักตัว อาร์ทีเมียส่วนใหญ่ไปละ นี่ก็ทิ้งไปเลย อ่า อันนี้เราก็จะเอาอันนี้ไปให้ ลูกปลาของเรานะครับ โอเค เราก็ตักใส่ไปเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมใส่อย่างนี้เลย ลูกปลาตัวใหญ่แล้วนะครับ ก็ โรยอย่างนี้ไปได้ ลูกปลาก็จะมาเก็บกินเองนะครับ พอปลาเราก็ให้ ให้ ผมจะให้ลูกน้ำไปนะครับเดี๋ยวจะให้ต่างหากนะครับ เพราะปลาคงกินอันนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> กินอาร์ทีเมียไม่ได้มันตัวเล็กมาก อันนี้เราให้เฉพาะลูกมันเนาะ เดี๋ยวตัวพ่อเนี่ยเราค่อยให้ ลูกน้ำให้มันนะครับ แยกให้ต่างหาก โอเคน่าจะพอละ สองคอกล่าง อ่าสองคอกล่างนี้ยังตัวเล็กต้องค่อยๆก่อนนะครับ มันยังไม่แข็งแรงมากนะครับเนาะ ต้องค่อยๆก่อน ให้ทั่วๆนะครับถึงมันตัวใหญ่แล้วก็ต้องให้ทั่วๆนะครับเพราะลูกปลามันเยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะแย่งกัน นี่ครับ อืมให้คอกข้างล่าง ให้คอกดี มันเยอะนะครับ เยอะมากนะ โอเคที่เหลือแล้วก็ เทไปได้เหมือนกันครับ ข้างบน เสร็จแล้วครับ โอเค เรามาส่องดูซิลูกปลากินไหม นี่ครับลูกปลานี่โอ้แทบจะซ้อนกันขี่คอกันครับเยอะมากๆเห็นไหม นี่ระดับน้ำนี่ลึกอยู่เหมือนกันนะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ นี่ลูกปลาก็ตอดกินอยู่นะฮะเห็นไหม ถ้าเห็นถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นชัดมากนะครับแต่ว่าอันนี้ผ่านกล้องเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับลูกปลาจะต่อตัว อาร์ทีเมียกินนะครับ เราสังเกตยังไงว่าลูกปลากินไม่กินนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟมาส่องนะครับถ้าลูกปลากินเนี่ย ท้องมันจะออกสีส้มๆเลยนะครับ ป่องๆสีส้มๆเลยเพราะว่าตัวอาร์ทีเมียเนี่ยมันจะออกสีส้มเนาะลูกปลากินเข้าไปเนี่ยมันก็ อาจจะเห็น ท้องมันป่องๆเป็นสีส้มเลยนะครับ นี่ลูกปลากินแย่งกันกินเลยครับ เยอะมากๆครับคอกดีเนี่ยเห็นไหม ลูกปลาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ ข้างล่างนู่นนะครับ พื้นบน อยู่พื้นนะครับมันจะไปเก็บกินบนพื้นใต้พื้นนั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ใส่ออกเนี่ยมันลอยคอออกมาหมดแล้วครับมันไม่ไปอยู่พื้นหรอกฮะ นี่คือข้อดีของการใส่ออกนะ ถ้าเราใส่ออกเนี่ย ลูกปลาจะ ไปเก็บกินข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าอาร์ทีเมียนี่มันเป็น สัตว์น้ำเค็มนะถ้าเราใส่น้ำจืดอย่างนี้เนี่ย มัน <laughs> มันจะร่วงไปข้างล่างหมดอะฮะ ไอ้ที่ ว่ายข้างบนผิวก็มีอยู่ครับแต่แต่ส่วนน้อยนะ เห็นไหมลูกปลาลงไปข้างล่างหมดเลยครับ โอเค นี่ของนี้อยู่ข้างบน อยู่บนเต็มเลย โอ้เยอะจริงๆครับ ข้อนี้อาจจะน้อยกว่า ข้อข้างบนนิดนึงนะ แต่ว่าก็ยังเยอะครับห้าหกร้อยฮะ แล้วก็มาดูตอนตัวใหญ่นะเดี๋ยวผมมานับให้ดูเลย สามสี่คอกเนี่ยนะครับ คอก A คอก B คอก C แล้วก็คอก D นะครับสี่คอกนะครับทั้งหมด ก็จะให้อาร์ทีเมียแบบนี้นะครับให้มันกินสัก อีกสัก สามสี่ วันนะครับ พอมันตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงมันกินไรแดงได้แล้วเนี่ย ผมก็จะย้าย ไปอยู่กระมังใหญ่นะครับ เนี่ยวันที่ย้ายค่อยมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปล่อยมันอนุบาลในนี้ไปก่อน มันแคบไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ลูกปลามันตัวเล็ก มันไม่ใช้พื้นที่เยอะหรอกครับ มันไม่ว่ายไปไกลหรอกครับ มันตัวเล็กอยู่ จริงๆถ้าพื้นที่กว้างมันก็ก็ดีแหละครับ แต่ว่าเนี่ยผมจะอนุบาลในนี้ก่อน อันนี้ก็แล้วแต่วิธีขายวิธีมันนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของผม อนุบาลในนี้ก่อนสักสิบวันนะครับ ประมาณนั้นค่อยย้ายไป กระมังใหญ่นะครับ โอเค วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ลูกปลาก็กินอาร์ทีเมียได้แล้วแหละครับ เนี่ย กินได้ละ โอเค เดี๋ยววันที่เราให้เลยแดงค่อยมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นวันที่ย้ายไปอยู่กระมังใหญ่เลยนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ